ครับสำหรับคนที่ train ออนไลน์วันนี้ครับ ผมมีท่าหน้าท้องสำหรับ train ออนไลน์วันนี้ครับ พร้อมแล้ว ลุย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
เมื่อกี้ไม่ยอมเล่นกับน้องใบอยากเล่นอย่างอื่นบ้าง
11 2 3 4 5 6 7 8 9 20 21 22 23 24 5 6 27 28 29 30 31โอเค ขึ้นมา2 2 3 4 5 6 7 8 9สวย 1 2เป็นฝั่งครับ เห็นไหม สวยเริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ครับ12โอเค ครับสำหรับท่านี้ครับสำหรับคนที่มีดัมเบลที่บ้านลูกหนึ่งหรือสองลูกก็พอใช้เก้าอี้ธรรมดาหรือว่าโต๊ะธรรมดาก็ได้ในการเล่นครับ เราจะใช้ทั้งหมดท่านี้ใช้ทั้งหมด4 ถึง 3 เซตแล้วแต่ พละกำลังคนหรือว่าคนที่เริ่มเล่นใหม่ครับ เซตแรกเริ่มครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12วางครับ ครับซึ่งท่านี้ได้ถูกเรียกว่าเป็นท่า สำคัญที่สุดในการเล่นหน้าท้องคือท้องล่างนั่นเองครับเพราะทุกคนเวลาถอดเสื้อจะมองซิกแพคเป็นหลักครับซิกแพคเป็นหลักนั่นก็คือเวลาเรายืนท้องล่าง ที่มันแหลมมาตรงนี้นั่นที่เรียกว่าท้องล่างครับ ครับสำหรับทุกท่าที่เล่นไปนะครับเราจะเล่นทั้งหมด 3-4 เซตเซตละ 12-15 ครั้งหรือถ้าคนเพิ่งเล่นถ้าวันแรกหรือว่าครั้งแรกก็คือเซตละ 8-12 ครั้งครับ